ในตัวของเราเนี่ยเล็บนะเล็บมันยาว อาทิตย์เว้นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยถ้าไม่ตัดเนี่ยยาวมาแล้วนะไม่สะอาดเลยจนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อะไรต้องรักษาถือว่าเป็นคอมซุนมินันฟิตรอถาม5อย่างที่เป็นฟิตรอที่เป็นธรรมชาติที่เป็นความสะอาดที่มุสลิมทุกคนต้องรักษาเผลอแป๊บเดียวมันยาวผมเผลอแป๊บเดียวมันยาวนะครับถ้าหากว่าเราจะเปรียบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่า วะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนและในตัวของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยพวกท่านไม่เคยมองไม่เคยพิจารณาหรือพี่น้องลองนึกนะว่า บางอย่างในตัวเราผมผู้ชายเนี่ยนะครับถ้าไม่ตัด บางโกบถ้าหากว่าไม่ตัดเนี่ยผมเป็นไงยาวเขาของเราเนี่ยยาวนะแต่มันมีบางอย่างเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์เบรกเอาไว้ไม่ให้ยาวกวดกันทันเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ให้ยาวพร้อมกันทั้งหมดเลยในร่างกายของเราเนี่ยคิ้วก็ยาวคิ้วน่ะยาวนะแต่ว่ามันไม่ได้ยาวแข็งเหมือนกับเส้นผมนะครับยาวขนตาก็ยาวถามว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่เบรกขนตาเราเนี่ยที่อยู่ในร่างกายของเราในตัวของเราที่เราเห็นเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ไม่เบรกเฮ้ยไปตัดผมต้องตัดขนตาด้วยผมกบเห็นไหมครับช่างตัดคิ้วให้ฉันด้วยนะเพราะคิ้วมันก็ยาวขึ้นมาเห็นไหมครับ